สวัสดีครับผมบักเด็จ channel นะครับ เอ่อคลิปนี้สิเป็นคลิปแนะนำนะครับเด้อคลิปแนะนำไปช่องตาอูนะครับเนาะ อืม นี่คือบ้านหนองแสงนะครับผมนี่วัดบ้านหนองแสงนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไอ้ มาจากอำเภอบุณฑริกนะครับเนาะ มาจากอำเภอบุณฑริกปุ๊บ เขาจะไปช่องตาอูก็ต้องผ่านด่านนี่ครับนี่ครับด่านไอ้ตชดครับด่านแรกเลยครับ อยู่ทางออกบ้าน หนองแสงนะครับเนาะอยู่วัดเลย ต่อมาก็จะเป็นด่านไอ้อนุรักษ์เนาะครับเนาะด่านอนุรักษ์ เพิ่นสิเก็บเงินเอาเด้อครับเด้อนี่เพิ่นติดป้ายไว้ประกาศสีแดงๆนะครับ ประมาณวันที่สามกรกฎาคมเพิ่นสิเก็บเงิน ค่าเข้าเนาะ ค่ารถค่าคนเนาะครับเนาะ อืมแต่บ่รู้สิจักบาทเนาะครับเนาะถ้าเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีข่าวใหม่ๆผมสิมาอัปเดตครับผม ว่าเขาเก็บจักบาท เนาะครับเนาะ นี่คือด่านอนุรักษ์ครับผมด่านที่สอง เนาะ มาเนี่ยขี่ขี่ต่อไปเรื่อยครับผ่านด่าน อนุรักษ์ขี่ไปเรื่อยๆครับผม นี่ พอขี่ไปเรื่อยครับมีแต่ป่าแต่เขาดอกสองข้างทางครับก็สิเจออีกด่านหนึ่งครับ อันนี้ด่านตำรวจตชดครับผม เอ่อด่านตำรวจตชดครับผม เป็นด่านที่สิขึ้นทางช่องตาอูครับผมเนี่ย นะครับเบิ่งไกลๆผมถ่ายไกลจักหน่อยนะครับเนาะ เนี่ย ขึ้นไปเทิงๆนะครับเด้ออันนี้รถเขากลับนะครับเขากลับเขาเขามาจากช่องตาอูเขาสิกลับนะครับเนาะฟังนี่ การสิขึ้นก็ขึ้นเทิงๆนะครับเนาะ นี่ครับนี่ ทางที่แบบคนไทยไปเราสิลงครับผมนี่คือทางไปตลาดคนไทยนะครับเด้อไปตลาดไทยคนไทยเป็นคนขายนะครับเนาะนี่จะไปทางนี้เนาะบ่เป็น ตลาดช่องตาอูเด้อครับไปทางเนี่ยนี่ต้องไปทางตามทางลาดยางเลยครับเนี่ย นี่ไปตามทางลาดยางเลยขึ้นไปเทิงเลย อืม ส่วนมากคนสิลงไปครับ นี่ ลงไปก็กลับมาครับเสียเวลากลับมานะครับเนาะ อืม นี่ครับพอขึ้นไปเทิงนะครับนี่ก็สิเป็นลานลานจอดรถนะครับเนาะ เนี่ยนี่ขึ้นมาครับขึ้นมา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  ปึ๊บนี่จะเป็นทางไอ้เป็นมองจอดรถนะครับเนาะเป็นลานจอดรถ เอ่อคนไทยนะครับเนาะ นี่แต่ยังยังบ่ถึงนะครับยังบ่ฮอดเด้สองตัวเราต้องขึ้นไปเทิงพูนครับเห็นบ่ครับไอ้สีแดงๆย่างตึ้งๆๆๆไปบ่ครับ นี่เอ้ยกับไอ้วินครับย่างกันไปเถอะ ฝั่งเทิงๆครับไปช่องตูครับผม นี่ครับนี่ฮอดแล้วครับนี่ ฝั่งช่องตาอูนะครับนี่ต้องย่างคามนะครับย่างคามหัวเข้าไปนี่ครับจังแม่น อืม นี่ครับ เข้าออกในทางเดียวครับผม นี่ให้มาเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่ลานจอดรถครับผมนี่พี่น้องคนไทยมากมาจอดรถไว้นี่แหละครับผม บ่มีเสียบ่มีหายครับผม เนี่ยเจ้าหน้าที่ มาดูแลครับผม อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอืมมาแนะนำเส้นทางครับผม เอ่อไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ นี่สวัสดีครับ